ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเสียง Meow Squeak นะครับผมถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาไทยก็แบบเสียงแมวแล้วกันนะครับเวลาจะสอนเนี่ยผมจะเรียกแทนเสียงนี้ว่าเสียงแมวแล้วกันนะครับผมลักษณะของเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สลับเสียงนี้นะครับเป็นเสียงที่ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับผมเป็นเสียงที่ต้องทำความเข้าใจอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นเสียงที่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานก็สามารถฝึกได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำเสียง Meow Squeak นะครับผมแล้วก็วิธีการเล่นแบบเทคนิคต่างๆนะครับผมก็คือแบบวิธีการเอามาใช้ใน beat บางทีแบบจะเล่น beat ไปด้วยแล้วก็เอาออกมาเงี้ยบางทีแบบ ต้องคือต้องเก็บลมก็ต้องปล่อยออกมาอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้องเก็บลมทำเสียงแมวอีกแต่คราวนี้ก็จะมีวิธีที่ว่าสามารถทำแล้วก็เก็บลมไปในตัวได้อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีการทำแบบนี้นะครับ นะครับผมปกติเวลาฝึกเนี่ยมันจะเป็นแค่เสียงเดียวใช่ไหมแบบ อะไรเงี้ยแต่ก็จะมาสอนทั้งเทคนิคการทำแบบอื่นๆด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับวิธีการฝึกนะครับบอกไปต้นคลิปไปนะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะครับจะต้องทำความเข้าใจกับเสียงนี้เองนะครับผมก็ลักษณะการทำเสียงนี้นะครับก็เป็นการเก็บเสียงไว้ตรงกระพุ้งแก้มนะฮะแล้วก็มีการแบบว่าค่อยๆปล่อยลมออกมาด้วยการทำปากแบบ ว้าวว้าว <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับในการฝึกนะครับก็คือว่าเราจะต้องเก็บลมไว้ในกระพุ้งแก้มฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้แต่บางคนก็ทำสองฝั่งได้นะครับแต่ในการสอนเนี่ยอยากให้จะเน้นฝั่งเดียวก่อนนะครับเพื่อความถนัดก่อนให้รู้ก่อนว่ามันทำงานยังไงแล้วค่อยไปฝึกฝั่งอื่นเพิ่มไปสองฝั่งก็ได้นะครับ หนึ่งเลยนะครับผมก็คือว่าเราจะต้องเก็บลมไว้กระพุ้งแก้มอย่างที่บอกไปนะครับอย่างแรกนะครับเราอมอมลมไว้ในปากไว้ก่อนนะครับผม อมไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่าเสียงแมวเนี่ยมันไม่ต้องอมเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอาลมออกไม่หมดเพราะว่าเราต้องต้องปิดปากตลอดในในการอมนะครับเก็บลมไว้ในกระพุ้งแก้มให้ได้นะครับคราวนี้นะครับให้เราเก็บลมด้วยการแบบว่าเหมือนบีบปากกันแบบดันเข้าหากันคือตรงระหว่างเหงือกตรงนี้นะฮะก็คือมันจะเก็บอยู่ประมาณนี้นะฮะ จะมีฟันกับเหงือกคอยปิดไว้อยู่มันจะอยู่ช่วงนี้นะฮะ นี่ฮะพอเราอมลมเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ให้เราเก็บไว้กระพุ้งแก้มใดกระพุ้งแก้มหนึ่งนะครับผมก็คืออย่างผมฝั่งซ้ายนะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ให้เราค่อยๆบีบปากเข้าไปหากันนะครับระหว่างตรงนี้ลมจะอยู่ประมาณช่วงข้างบนเหงือกตรงนี้นะฮะ คืออยู่ข้างบนนี้จะเก็บไว้ข้างบนนี้นะฮะสังเกตจากการพองของแก้มนะครับ นี่นะฮะ ก็อย่างผมฝั่งซ้ายคือจะเก็บไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีการเอาปากเนี่ยเม้มนิดนึงแล้วก็กดเข้าไปนะครับเพื่อให้ลมมันอยู่ตรงกระพุ้งแก้มให้ได้นะฮะอยู่ข้างบนช่วงข้างบนนิดนึงนะฮะอย่างนี้นะฮะ จากนั้นนะครับให้เราเอามือกดนะครับหลังจากที่เราเก็บลมเสร็จแล้วนะครับพอเราเอามือกดออกมาเนี่ยก็สังเกตได้ว่าลมมันจะมีการเสียดสีใช่ไหมครับเพราะว่าตอนแรกมันถูกบีบอัดไว้อยู่แล้วพอเวลาเรากดเวลาเราปล่อยลมออกมาเนี่ยมันก็จะมีการเสียดสีออกมานะครับ เสียงก็จะออกมาเป็นเสียงแหลมนิดนึงนะครับแล้วคราวนี้ก็ให้เราปรับรูปแบบปากเอานะครับว่าจะให้มันเป็นเสียงออกมาเป็นแบบยังไงนะครับอย่างผมก็จะเป็นแบบแมวใช่ไหมก็จะ หรือว่าจะใช้เป็นคำพูดก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเควิธีการฝึกเสียง Meow Squeak ก็มีประมาณนี้นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเสียงแมวในการสอนนะครับผมก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคการเอามาใช้กับ beat นะครับว่าให้มันใช้ได้แบบเร็วๆยังไงแล้วเวลาแบบเก็บลมอย่างเงี้ยจะเก็บในช่วงตอนไหนอะไรยังไงอย่างเช่นแบบ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นวิธีการทำแบบนี้นะครับ นะครับว่าทำยังไงนะครับให้มันปล่อยออกมาได้หลายรอบนะครับผมโอเคเรามาเริ่มที่อ่ะอันนี้ก่อนเลยนะครับ วิธีการทำตรงนี้นะครับก็คือว่าให้เราอมเก็บลมเสียงแมวไว้ก่อน แล้วคราวนี้ให้เราทำเหมือนเสียงเรียกหมานะฮะ แล้วระหว่างที่เราทำเนี่ยให้เราขยับปากออกมานะครับอย่างนี้นะฮะ จะมีการดึงคางลงมานิดนึงนะครับ นั่นแหละฮะแล้วก็ค่อยๆปล่อยลมตามคางที่เราดึงออกมาก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับมันเป็นเทคนิคที่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ที่จริงแล้วมันก็คือฝึกง่ายแหละแต่ว่าแค่หลายๆคนยังไม่รู้เทคนิคนี้นะครับผม ก็สลับการ beatbox โดยการใส่เสียงแมวเข้าไปนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเสียงแมวมันก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่าเวลาจะเอามาใช้เนี่ยมันจะต้องมีช่วงที่ว่าเราจะต้องเก็บลมเข้ากระพุ้งแก้มแล้วก็ต้องทำเสียงออกมาใช่ไหมมันอาจจะทำให้การ beatbox ของเรามันไม่ได้เร็วขึ้นหรือว่าไม่ไม่ต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคว่าจะทำยังไงให้เราเวลาเรา beatbox เนี่ยเราจะเก็บเสียงลมแมวให้มันได้เร็วขึ้นนะครับเทคนิคของผมก็คือว่าในช่วงที่เวลาเราทำเสียงพวกกระเดื่อง บี เอ็ม จี snare หรือ พี เอฟ snare อะไรพวกนี้นะครับเราหลังจากที่เราทำนะฮะให้เราดึงเสียงให้เราดึงลมเนี่ยเข้ากระพุ้งแก้มทันทีเลยนะครับถ้าดูจากปากของผมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับลองสังเกตดูนะผมจะเก็บลมยังไงหลังจากทำกระเดื่องเสร็จนะครับ ก็คือพอเราเป่ากระเดื่องมา พอเราเป่ากระเดื่องมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บตอนนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือเก็บแล้วนะครับดูจากแก้มมันจะพองขึ้นนะครับ นี่คือเก็บแล้ว ประมาณนี้นะครับก็แรกๆถ้าเกิดยังเก็บลมไม่ได้แบบชำนาญมากก็แรกๆก็ให้ฝึกเป็นโน้ตแบบนี้ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เก็บลมให้เร็วขึ้นนะครับ หรือว่าเป็น บี เอ็ม จี Snare ก็ได้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียงนี้นะครับก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ว่าบางทียังไม่ได้รู้จักเทคนิคหรืออะไรนะครับซึ่งตอนแรกๆผมทำเนี่ยก็ทำได้แบบว่าก็คือมันจะใช้ยากนิดนึงใช่ไหมครับแต่ว่าพอเรารู้เทคนิคปุ๊บเนี่ยอะไรมันก็ง่ายไปหมดเลยนะครับผมก็สำหรับเสียงแมว squeak ก็มีประมาณนี้นะครับในวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอยากให้สอนเสียงอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะครับสำหรับเสียงไหนที่ผมยังทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามไปดูแล้วก็ไปฝึกแล้วก็มาสอนทุกคนนะครับผมก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะครับไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ